โอเคครับผมกราบสวัสดีคนดูนะครับ อยู่กับผมเองลูมิแอร์ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ All Star Tower Defense นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผมอยู่กับเดอร์ตี้นะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการ ทำคิริโตะนะครับ ให้มันขึ้น เจ็ด ดาวนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีของในการ อีโว เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่พอเท่าไหร่นะครับผม อ๋อผม อีโว ได้ขั้นแรกนะเป็น หก ดาวนั่นเองนะครับ แล้วแล้วก็ผมต้องตามหานี่อีกอ่าหกอันนะเพื่อให้ครบ ในการ อีโว ขั้น เจ็ด ดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มากับเดอร์ตี้นะครับ เพื่อเรานั้นจะไป อีโว ตัวใหม่กัน เอ้ยไม่ใช่คิริโตะกันนะครับนะโอเคเราไปเลยกันดีกว่านะจ๊ะ ไปทุกคน น่าจะพอแล้วอ้าวเฮียคิริโตะทางไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ทางนู้นนะครับ ไปไป โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่ map ไอ้ตาแรกนะครับของการเก็บอ่าของทำคิริโตะนะก็ต้องเก็บทั้งหมดหกอันนะครับจากที่ผมไปดูมานะครับผม มา เริ่มแรกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวละครก่อนละกัน กูก็จำไม่ได้พวกมึงชื่อเฮียอะไรกันบ้างเนี่ยไอ้สัตว์อันนี้เดอะแบ็กผมนะครับอันนี้น้องผมนั่นเอง ไอ ไอ คอมพิวเตอร์ อันนี้คนใหม่นะครับอันนี้กูเพิ่งรู้จักเมื่อกี้คนนี้ก็เคยเห็นอยู่นะครับ <coughs> โอเค ตาละพันผมเข้าเลยโอ้มึงไม่ต้องตาละพันหรอก ตานี้ก็น่าจะไหวอ่ะนั่นตานี้ก็ไหวแหละกันนี้ก็ไหวแล้วกูดูทรง ไหวอยู่มีตัวตึงถึงสิบกว่าตัว มีตัวตึงถึงมากมายนะครับผม บาย โอเคตาแรกก็น่าจะไม่มีอะไรไหมครับผมก็ เดี๋ยววางอ่าตัวตังก่อนละกันนะครับคือเพิ่งได้มาครับได้มาใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้เลย สปีดไวอาร์ก่อนนะ อัพก่อนเลยครับผมระดับแรก <coughs> โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเวฟที่สิบห้าแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่ ตาที่สองนะครับ ตอนนี้ผมก็ขี่หุ่นยนต์แบบตึงๆไล่ฟันแต่ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะ แล้วตอนนี้คนก็เรียก ตอนนี้ก็แหลกมากนะครับตอนนี้ เวทงเวที สปอนกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับตอนนี้โคตรแหลกนะครับผม นะคือพอดีว่าทีมผมมันตัวตึงไง มันมีแต่คนตึงๆนะครับช่วงนี้ โอเคแล้วเราไปเจอกันใน ตาที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะผมก็ตอนนี้ก็มาตาที่สองแล้วนะครับนะตาที่สองก็จะเฉลี่ยให้คนได้เข้ามา ร่วมเล่นกันนะครับผมนะก็จะซุ่มๆนะครับผมก็จะซุ่มๆประตูซุ่มแบบซุ่มโมทรงเดชนะครับว่า เอาอาจจะเอาประตูไหนนะครับก็ขอโทษคนที่ไม่ได้เล่นด้วยนะจ๊ะตาที่สองมาโกคิริโตะนะจ๊ะไปอ้าวไอ้เหี้ยกูกดคนเดียวเลย สัตว์ โอเคนะครับเราจะมาดูกันว่าใครจะได้เล่นบ้างนะครับผมนะตานี้นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่ตาที่สองนะครับสำหรับการทำคิริโตะเจ็ดดาวของผมนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาช่วย หน้าใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนไหนวะคนนี้หน้าเก่านี่ว่าไอคนนี้หน้าเก่านี่ว่าไอที่นี่หน้าเก่านี่ว่า คนนี้คนนี้มาใหม่คนนี้เวลห้าร้อยเลยนะคือน่าจะแบบเล่นมาประมาณสามสี่สี่สิบปีอ่ะคนนั้น คนนี้เวลห้าร้อยเลยเว้ยมาดูกันเวลห้าร้อยเขาจะวางยังไงนะครับผมนี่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 เฮียเวลห้าร้อยนี่นี่นี่ ไอ้เฮียมันแอคจังวะเวลห้าร้อยโคตรแอคอะดูดิ ไม่โคตรแอคเลย นะครับผม โอเค โอเคนะผมตอนนี้ก็มาถึงตาที่สี่นะครับสำหรับการฟาร์มคิริโตะนะครับผมนะตอนนี้ก็จะได้คิริโตะแล้วนะครับผมนะ ก็ เหมือนเดิมนะ มากับน้องๆเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็ line up ก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะ ก็ไม่รู้ใครโหดมั้งไม่รู้เฮียกูก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผม อีกประมาณสามตานะเราก็จะได้คิริโตะละเจ็ดดาวแรกในไอดีครับ ไม่ <laughs> เคยได้เลยครับ ไม่เคยได้เจ็ดดาวเลยครับพี่จะมีเจ็ดดาวกับเข้าสักที โอเคเดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมเจอกันครับผมโอเคนะผมตอนนี้ก็มาตาที่สี่กันแล้วนะครับสำหรับการทำคิริโตะเจ็ดดาวนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็ wave ที่สิบห้าแล้วนะครับน่าจะไหวกันอยู่นะตอนนี้ตอนนี้ตีผมหายอะครับดูทุกคนดู <laughs> ตีผมมีห้าคนนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับมีห้าคนแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ไหวเปล่าไม่รู้ไอ้นี่เราดูกันนะครับว่าตอนนี้เราจะไหวหรือเปล่านะครับผมนะ <laughs> ตอนนี้เราจะไหวหรือเปล่าเราดูกันนะครับบอสจะไม่ออกมาเลย ดูก่อนนะครับผมตอนนี้ อัพก่อนนะจ๊ะ ไหวหรือเปล่าครับเนี่ยบอสแม่งบอสสู้ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย กูมีระดับตัวตึงนะอันนี้ กูมีคูลเลอร์นะครับ คูลเลอร์กูตัวตึงนะครับน้อง โอเคนะผมตอนนี้ก็เดินทางมากันครึ่งทางแล้วนะครับเหลืออีกสองตานะครับเราก็จะได้คิริโตะแล้วครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ มันเล่นเสร็จเลยละกันนะครับเพราะว่ากูขี้เกียจแล้วกูขี้เกียจตัดแล้วนะครับจะเจอกันตอนที่ได้คิริโตะเลยละกันนะครับผมโอเค โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเล่น อ่าด่านคิริโตะนะครับจนได้คิริโตะมาพอสมควรแล้วนะครับก็ตอนนี้เราเราจะทำการ อีโว คิริโตะกันเลยนะครับ <laughs> ก็จะได้ อีโว ครับเล่นมาเกือบสิบกว่าตาโคตรนานเลยครับ มามา อีโว กันเลยดีกว่านะครับผม ขั้นแรก นี่นะครับวิวัฒนาการนะครับก็คือเราต้องหาไอ้ตัวนี้มานะซึ่งผมไป อ่าไปหามาแล้วไอ้ตัวนี้นะครับไปซุ่มหามานะครับผม แล้วก็ต้องมีอันนี้หกอันนะโอเคเราทำการอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับไป อ้าวอ้าวเฮียไม่เห็นมีเอฟเฟกต์เฮียอะไรเลยวะ ไหนไม่เห็นมีเอฟเฟกต์เลยครับ อีโวเลยดีกว่าไป โอ้โหมาแล้วครับ <laughs> กิริโต้หกดาวพวกมาแล้วครับ โคตรตึง แล้วอะไรออฟออฟอะไรวะ มาเราขึ้นเจ็ดดาวกันเลย ขึ้นเจ็ดดาวกันเลย มา โอ้โหเจ็ดดาวตัวแรกครับโอ้โห เจ็ดดาวตัวแรกในไอเดียครับทุกคน ไอ้ยี่มันโคตรเท่ ในที่สุดผมก็ได้เจ็ดดาวแล้วครับตัวแรกในไอดีของพี่ นะโหโคตรเท่เลยว่ะมันเท่จัดเลยเออใส่เอฟเฟกต์ดิ เฮดเอาเอฟเฟกต์กูอยู่ไหนเนี่ย โคตรตึงเลยครับทุกคน ได้แล้ว ตึงจัดโอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณคนดูนะครับที่มาร่วมเล่นนะครับมาแบกพี่ในวันนี้นะครับผมนะว่าจะเป็น คนมากมายเลยนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับนะสำหรับการลงไอเซนนะครับก็ ค่อนข้างนานนะค่อนข้างนานเลยนะครับแต่ก็ยังดีที่มีคนมาแบกนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับไปแล้วครับบ๊ายบายอ้าวมึงบังกูทำไมเนี่ยไอ้ที่นี่มึงเจอกันครับผมไปแล้วครับ